Intro intro นี่แหละ intro รายการที่ใครจะดูก็ดูถ้ามึงไม่อยากดูมึงก็ไม่ต้องดู เอาละพี่ซีตอนนี้เราก็กลับกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Roblox โหมด Shark Bite ของเราที่เราไม่ได้เล่นกันมาโอ้นานอยู่นะเออนานนานมากๆเลยก็ไม่รู้ว่ามีอัปเดตอะไรบ้างนะแต่ที่รู้ๆก็คือวันนี้เนี่ยเดี๋ยวกูจะพามึงไปเป็นรัฐบาลไทยเองบี
โอ้นานมากเลยอะ เอ้ย
เพราะวันนี้กูกูทำการซื้อเรือดำน้ำไปเรื่อยๆเรือดำน้ำรัฐบาลไทยเลยพี่กูบอกบอกไว้ก่อนเลยถ้าไม่เป็นฉลามนี่จะโชคดีมากเลยขอร้องล่ะขอฉลามโหดๆแต่ไม่ใช่พวกเราอะเออนี่แหละโอเคพี่กูทำการซื้อเรือดำน้ำมาแล้วโดยงบรัฐบาลไทย
คืออะไรวะ <laughs> เชิญกูเลย
นี่ไง เงินภาษีประชาชน
เออ
<laughs> ภาษีมึงรู้ป่ะภาษีประชาชนเอาไว้ทำอะไรเว้ย
<laughs> เอาไว้ทำอะไรวะ
เอาไว้หนีฉลามไงโง่
มีมันได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยโคตรเอา เอาฉลามหลุดกรง <laughs> เฮ้ยว่าฉลามหลุดกรงเลยอะแล้วทำไมฉลามมันชอบออกจังวะทำไมพวกทำไมพวกมันถึงไม่เป็นฉลามทั้งที่ฉลามมันหาเงินง่ายไม่เยอะ
<laughs> เอ้า นั่นดิ ใช่สนุกด้วย
เออแล้วอย่างนี้โอกาสการเป็นฉลามของกูก็เพิ่มขึ้นนะสิ
ใช่กูแปดเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ย
เออกูแปดเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเลยรวมกันก็สิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วนะอย่าได้เป็นเดี๋ยวนะขอลองเนี่ยขอไอ้พวกนี้ไอ้พวกที่แต่งตัวแบบหล่อๆเท่ๆเนี่ยเป็นดีๆวะ อย่าละอย่าเป็นพวกกูนะไอ้เหี้ยเบ้
โอ้
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวกูโซโล่เองมึงจะเอาตัวนั้นมาใช่ไหม
<laughs>
<laughs> มึงจะเอาไอ้เหี้ยนั้นมาแน่ๆกูรู้เลยสันดาน โอ้ เฮ้ยการเคลื่อนที่มันการเคลื่อนที่มันแปลกใหม่มากอ่ะ
ให้เวลาหนี เอ้ยเหรอ
เออเป็นการเคลื่อนที่แบบแปลกใหม่ใช้อนาล็อกเล่นน่ะ <laughs> อ้าปากไอ้เหี้ยตัวมันโคตรขี้โกงเลยพี่ทำไมมึงต้องเล่นตัวนี้อ่ะ
เอาก็ไม่รู้ก็ซื้อไว้ตั้งนานแล้ว
โอ้นี่ไงจำได้แล้วจำได้แล้วโอ้โห รัฐบาลผู้น่าสงสาร ต้องไปดูงานของรัฐบาลเวียงจันทร์กูรู้เลยกูแอบมึงตรงไหนดีที่มึงจะหากูไปเจอไอ้โง่
ตรงไหน
ตรงนั้นแหละ แอบตรงนั้นแหละบีเรียบร้อยบีหากูไม่เจอหรอกไอ้โง่เอ้ยกูจะอยู่ในนี้จนหมดเวลา
<laughs>
<laughs> หากูไม่เจอหรอกจริงๆ
มันได้ใจวะ
กูรู้เคล็ดลับของ
กูไปฆ่าคนอื่นก่อนแล้วกัน
เออเอาเลยตามสบาย
เฮ้ยมันหายไปไหนวะคนให้มันเล่นลิ้นยังวะ
พี่พูดเดี๋ยวพี่บูมแม่งอยากเอาอ่ะ
ที่บูแม่งจังเอาอ่ะ
<laughs>
มึงกูจะเห็นมึงนะ
มึงมึงมึงรู้ได้ไงเป็นกู
แวบๆอ่ะ เพราะว่าเออ
แม่งเอาล้อกับหมุนนะหมุน
กูหมุนนะ
ลากหัวคมคม ลากหัวคมคม
มึงยิงสู้เออมึงยิงสู้เออ
Terminator กูรู้มึงมีมุมอับไอ้โง่มุมอับ มึงมีมุมอับความร้อนอยู่พี่
อยู่ไหนวะ แล้วมึงอยู่ไหนอะบูมมึงจะ มึงจะสู้กูแล้วมึงอยู่ไหนอะ ไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนวะ
อยู่นั่นแหละ อยู่นั่นแหละ เย้
มึงอยู่ไหนของมึงวะ พี่
ขอแล้ว กูได้เสียงเหี้ยอย่างมึงเลยเหี้ยนี่ มึงคงจะสะใจมากเลยสินะไอ้เป็ดไอ้พี่ผมไม่เห็นเรือไททานิกเหี้ยนั่นจริงเหรอ
มันอยู่ตรงไหนกูยังไม่เห็นเลยเนี่ย
น่าถ้ามันอยู่นะ
โอ้ตรงนี้เหรอไม่กินเลย
เฮ้ย หลวงพี่ ไม่เห็นหลวงพี่ไหม
เลยพี่
หลวงพี่เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โหใครที่โดนฆ่าจะกลายเป็น shark เหี้ยฉลามครองเมือง
โอ้
สองสี่เก้าเก้าฉลามของเฮ้ยนักเทพซ่า ไอ้เหี้ยนี่มันแฟนคลับเรา
เอาไงอ่ะเราเอารอดไหมเอาแบบรอดไหมคือมันติดเชื้อเลยนะเว้ยตอนเนี้ย
ไอ้ไอ้ไอ้นี่เล่นเก่งเว้ยไอ้เนี่ยไอ้นี่กูจำได้มันมีไอ้โมซาซอซีดเว้ยไอ้นัทเทพซ่าเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ
เออมันมีโมซาซอซีดเว้ย มันเล่นโคตรเก๋าเกมเลยเหี้ยนี่กูบอกไว้ก่อนนะ จริงๆประมาทไม่ได้เลยนะพี่พี่ลบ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 
โอเคโอเค
ประมาทไม่ได้จริงไอเด็กนี่มันเก๋าเกมเดี๋ยวมันเอาโมซาซอซีดมาแน่ไม่ก็ฉลามที่แบบอลังการกว่าเดิมอ่ะ ฉลามที่แบบโคตรอลังการไอ้เหี้ยไอ้ ไอ้มันตะยูมันตะยูไรขีดจำกัด ดำน้ำ
ไม่ลงเลยลงลงไป
นี่นี่แอบใต้นี่ดีกว่า
โอเค
นี่ในตรงนี้มันมีเกาะกำบังด้วยนี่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 กูว่ามันมองไม่ค่อยเห็นด้วย
เออลงลงลงไปอีกได้ไหมเนี่ยไอ้ตรงกลางอ่ะตรงกลางอ่ะมุมตรงกลางอ่ะ
ทำไมลง ตรงตรงนี้ป่ะตรงตรงนี้ป่ะ
เออเออด้านหลังนั่นแหละเออนั่นแหละลงไปอีกลงไปอีกลงลงแล้วค่อยขึ้นไงเออนี่นี่เออเนี่ยตรงนี้แหละเออมุมตรงนี้แหละเออ
ลง นี่นี่มุมนี้ป่ะมุมนี้ป่ะเออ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  แม่สวยงามสวยงาม
ไป ไม่มีทางตาย
สวยงามมาก มันเป็นพวกอุทิศตัวให้กับการเล่นแต่โหมดนี้เหรอวะ
เออ
แบบชีวิตไม่เล่นเกมอื่นแล้วเหรอเล่นแต่ Roblox กันเลย เฮ้ย
ที่มีฉลามถึงสี่ตัวมุมตอนเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยปัญหาเราไม่เจอหรอก
มึงว่า เราจะรอดไหมเหลือเวลาเหลือเวลาตั้งสองร้อยยี่สิบแปดมึงว่าไอเรือไททานิกที่แวบๆอยู่ตรงนั้นมึงว่ามันจะไปไหมกูว่าไม่น่ารอดว่ะอย่างเงี้ยนะฉลามเยอะขนาดนี้ไอ้เหี้ย
เรารอดไป เออ
survival แม่งเหลือน้อยแล้วอ่ะไอ้เหี้ย shark กี่ตัวเนี่ยห้าตัวแล้วไอ้เหี้ย
เออ จากค่าตัว แย่แล้ว
คงจะไม่มีใครมาหาเราแล้วมั้งเหี้ยนี่มันเป็นความเนียนระดับจักรวาลเลยนะ
<laughs>
จริงๆนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเสียงเฮ้ย
เฮ้ย
เรือลำใหญ่มันโดนแดกอยู่มันมันมันไม่สนใจเราหรอกเว้ยมันแดกเรือลำใหญ่อยู่
ใช่ เฮ้ยไอเหลี่ยมนั่นกำลังคานมามึงเห็นไหม
<laughs>
มึงไอ้ตัวเหลี่ยมนั่นไหมวะ
ถ้ามันมาหาเราเรา
เฮ้ยลง ลงมาหาลงมาหาแม่มึงอะ
เฮ้ยเราเราตายแน่
ไอ้เหี้ยลงมาทำเหี้ยอะไร ไอ้ควายออกไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ขาดเดี๋ยวมันขาอากาศตายไปบุ้ม
เออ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 
รอ เดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็ตาย
ให้มันไป ไอ้เหี้ยไปยืนที่อื่นมึงจะทำแผนทุกคนพัง ทุกคนจะรู้หมดว่าที่แอบอยู่ตรงนี้ กูแม่งแอบเหมือนแบทแมนนะเหี้ยตอนเนี้ยโคตรเหมือนแบทแมนเลยเว้ยแบทแมน Begins
ไอ้ชี้แต่มันยังรับล่อๆอยู่แถวเกาะเราอยู่เลย เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยมืดความมืด in the darkness ไอ้เหี้ยนั่นไปแล้วจะไปแล้ว ไอ้เหี้ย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 
Darkness Horror โอ้ยฉลามเต็มไปหมดเลยบูม
ไอ้เมย์มันแล้วนะไอ้เมย์มันไอ้เมย์มันใจแล้วนะเมย์มันใจแล้วไอ้เมย์ ไอ้เหี้ยไม่เหี้ยแท้ๆเลย
โอ้มึงอะไรเนี่ย
มึงมาอยู่แถวกูทำไมอ่ะเชี่ยนักเทพซ่ามึงเก่งเกินไปแล้วนายหานี่ เฮ้ยกูเป็นฉลามนายหากูบอกเลยโดยเฉพาะไอ้เหี้ยที่แม่งเดินมันตกกูเมื่อกี้ กูกูกูโคตรเกลียดมันเลยเว้ยเมื่อกี้มึงเชื่ออะไรวะไอ้ตัวเมื่อกี้กูจำไม่ได้ละเมื่อกี้นี่ไม่คิด
มันออกไปแล้ว
มันไม่คิดจะให้พวกเรามีชีวิตรอดคือถ้าเกิดว่ามันแบบมันเสียเปรียบแล้วจะให้เราเสียเปรียบด้วยมึงเข้าใจไหมเฮ้ยแต่ตอนนี้ก็และทูชาร์กด้วยพี่ฉลามสองคน ถ้าเป็นกูกับมึงอ่ะโลกแตกนะบอกไว้ก่อน ซูเปอร์โนวาเป็น
โอ้ไม่ใช่
โกโรเจอร์บูม เฮ้ย
โอ้
ว่าสวนข้างบนอ่ะควรจะเป็นสวนที่ปลอดปลอดภัยที่สุดไว้ข้างบนอ่ะ
ได้เลย ใช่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  บนสุดเลยปะ
เออเนี่ยบนสุดเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้หอหอหอเรือตรงนี้เนี่ย
โอเคโอเคกูเราไปหา
เนี่ยกูว่าตรงกูว่าตรงนี้แม่งปลอดภัยไว้ยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งดีเว้ยมันยิ่งพังยากเว้ย
โอเค
ไอ้ฉลามไม่ใช่นี่เลยสัตว์
ตามพี่เขา
ไอ้พวกนี้แม่งโคตรเก่งเลยเว้ยนี่โอ้โหโคตร standby อ่ะจริงๆบูม
โอ้ข้างบนใช่ไหมได้กูลองไป
the standby สาดลงไปเลยสาดกระสุน
ขึ้นไปได้ยังไงวะ
นี่มันมีที่ขึ้นอยู่เนี่ย
อ๋อโอเคขึ้นแล้ว
มันมีที่ขึ้นอยู่ขึ้นมา
โอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโดนโจมตีแต่ยังไม่เป็นไรเรือเราหนามากเดอะไททานิกว้ายไปอยู่ข้างขวา
้
โอ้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 ตายนะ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 บอกไว้ก่อนนะตายนะตายนะไอ้เปรตไอ้ตายนะตายนะ
โอ้ตายนะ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  ลดเรื่อยๆอยู่ลดเรื่อยๆอยู่เรื่อยลดเรื่อยๆ
เชี่ยเราเราเราแม่งโคตร position ดีเลยพี่ขอขอให้อย่าตกพอแล้วเว้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ย
โอ้ยมันสั่นมันสั่นโอ้ย
เชี่ยเชี่ยเชี่ยเรือเอียงเรือเอียง ขึ้นไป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 
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่เฮ้ยเหมือนในหนังเลยเรือเอียงเรือเอียง
เฮ้ยมันเอียงกลับมันเอียงกลับมันเอียงกลับ
เฮ้ยเหมือนในหนังเลยบูมเหมือนในหนังเลย
เชี่ย ไอ้บอลบอลได้หนักเลย อยู่บนจุดข้างบนไว้
ปีนป่องกูปีนป่องก่อนเลย
อยู่จุดข้างบนไว้อยู่จุดข้างบนไว้โอเคเรายังโอเคอยู่
โอ้โหโอเคโอเคเอียงกลับแล้วเอียงกลับแล้ว
โอเคเอียงกลับแล้วเอียงกลับแล้วเราเราขึ้นข้างบนได้ได้
โอ้มันเอียงจะขึ้นไม่ได้เลยบูม
เชี่ย
โอ้โอ้กดกระโดดค้างไว้บูมโอ้ขึ้นมาเลย
เชี่ยทำ damage ทำ damage ทำ damage ทำ damage
กูยิงกูยิงมันกูยิงมันกูยิงมัน
ทำ damage มัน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 ทำ damage สวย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 
โอ้มันจะล่วงแล้วมันจะล่วงแล้ว โอ้กูยิงค้างเลยกู
โอ้ ยตายโอ้ย
มันมันอยู่ด้านใต้เราเราต้องขึ้นเราต้องขึ้นเราต้องขึ้นแล้ว
เรือ เรือเราแม่งโคตรโอปะปฏิกาเลยพี่เกิดอมตะไม่แต่แต่เราเรียกไม่ไม่ไม่ยิงพี่นะ
เยอะ
หายิงพี่พี่ยิงพี่ยิงพี่ยิงพี่ นี่ไงโดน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 ลากแม่งเลย
โอ้ ย ลากหัว
เจ็บอยู่ไอ้เปรตเอ้ยกูบอกเลย
เออมันอยากกินมันอยากกินไม่ได้กินหรอก
มันกินไม่ได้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 เราต้องอยู่บนเรือได้ตลอดไป
โอ้ยกูร่วงกูร่วง
เฮ้ ย
ไอ้บุ้มบุ้มบุ้มกูร่วงเฮ้ย
เชี่ยเชี่ยแย่แล้วกูตกน้ำแย่แล้วพี่แย่แล้วแย่แล้ว
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ไอ้เชี่ย เชี่ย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 
โอ้ ย
ไอ้พี่มึงตายยังไงยังล่ะ
ยัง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 
เชี่ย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  ต้องทำระเบิดพี่ต้องทำระเบิด
ได้ได้ได้กูทำ damage อยู่
แย่ละ
โดนกู
แย่
กูตาย ทำ damage ทำ damage ทำ damage
พี่มันจะตายแล้วพี่นิดเดียวพี่
กูตั้งสติอยู่มึงกูตั้งสติอยู่กูตั้งสติ
นิดเดียวกูกูเห็นมึงอยู่กูเห็นมึงอยู่พี่กูเห็นมึงอยู่
กูตั้งสติ
ใจเย็นพี่
ตั้งสติยิงเออยิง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 อู้ เลือดร้อน
ค่อยๆลูกค่อยๆลูกพี่ค่อยๆลูกค่อยๆลูกพี่ตัวอยู่ข้างมึงตัวหนึ่งพี่ไม่เห็นอยู่ตรงนั้นกูเห็นมึงอยู่ตรงนั้นพี่
เป็นกระสุนอยู่เป็น เป็นกระสุนอยู่เป็นกระสุนอยู่
มันจะตายแล้วตัวหนึ่งเว้ย
ว้า
ว่าเราต้องเล่นอะไรที่มันแบบสุดยอดแล้วโดยการเอาเรือเล็กไปแม่เราอยู่บนเรือใหญ่ทีไรก็แพ้ทุกที
แต่เรือใหญ่เราเกือบชนะเลยนะเว้ย
เฮ้ยหรือว่าเราไปยืนอยู่เรือใหญ่ใต้ท้องเรือดูบ้างไหมพลิกสถานการณ์ไง
เออลงมากกว่านี้กูว่าจะตายเอานะ
หรืออยู่หัวเรือวะ แบบ
เออแจ็คกับโรสไง
นั่ง sniper ไง
เฮ้ย เฮ้ยนั่งตกปลาอย่างนี้เลย
เออเนี่ย นั่งยิงเลยอ่ะเล่นแบบสบายใจว่ะ ให้พี่มึงดูพวกเราดิวะ
เฮ้ยนั่งไม่ไหวติ้งเลยว่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโคตรอันตรายเลยอ่ะไอ้เหี้ยซีซั่นอันตรายชาวไซย่าเฮ้ย
เราเนียนได้แล้ววุ้ม
เออว่ะไอ้เหี้ย
เก็บปืนเก็บปืน
เออมึงดูการหกสูงแอบแบบใหม่ การแอบแบบใหม่ แล้วทำยังไงอะทีเนี้ย
เออมันไม่เห็นเราด้วยนะอย่างเงี้ย
แล้วทำยังไงอะ ซีซั่นสไตล์
เฮ้ย
ไม่เห็นใช่ไหม
มัน มันไม่เห็น
การแอบแบบแบน
เฮ้ย
ขอร้องขอร้องไอ้มึงบอกนะ ไอ้เดินมาบอกด้วยก็วันนี้เลยเดินมาบอกเราไอ้สัตว์เอ้ย โอเคพี่ติ๊กก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็เกม Shark Bite ของเรานะวันนี้เบรกเกมได้มาด้วยแต่ก็ทำอะไรที่แบบว่ามันมันก็เป็นอะไรที่แบบมันดีจริงๆนะไม่ไม่ได้กลับมาเล่นนานนี่ก็แบบถือว่าเป็นเกมที่ลุ้นดีจริงๆเลยก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นก็สามารถมาเล่นกันได้นะ Roblox โหมด Shark Bite นะก็เป็นอะไรที่สนุกจริงๆยิ่งพาเพื่อนมาเล่นเยอะก็ยิ่งมันใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว
ก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์แต่ละใครแบบบูมพิซี่ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจกันไปแต่กิ้วนะจุดเดียวนะครับสำหรับใครอยากจะดูคลิปอื่นก็สามารถดูได้ในรายการดูพิเศษทีวีหรือ channel นะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
จ้า
เรือที่เร็วที่สุด
เอ อ
เรือที่เร็วที่สุดในนั้นน้ำแคริบเบียนตัดตัดเรือตัดเรือให้หมดตัดเรือกิน ทะลุทะลวง ดำลงว่ายขึ้นดำลง ตายหมดพวกมึงไงพวกเด็กน้อยเอ้ยกินมึงไงโง่ตัวระเบิดตาย ห้ามเล่นไม่ให้เล่นครับ